เนื่องในโอกาส อันเป็นมงคลขึ้นปีใหม่ปีพุทธศักราช 2568 อันเป็นปีมะเสงมหามงคล อาตมาภาพขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย พระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์ พระสมันตภัทรมหาโพธิสัตว์ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ประจำปีมะเสงกับทั้งเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลก และคุณงามความดีทานศีลภาวนาที่สาธุชนทั้งหลายได้ประพฤติบำเพ็ญมาตลอดทั้งปี 2567 ที่ผ่านมา จงเป็นภาระปัจจัยคุ้มครองให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ มีพลังกายพลังใจที่ไม่สิ้นสุดสามารถที่จะ ทำประโยชน์ให้แก่ตนเองและผู้อื่นได้ ตลอดไป ทั้งนี้ก็ขออวยพร ให้ทางทีมงานนาถะและสาธุชนทุกท่านที่ได้พบเห็นคลิปนี้ จงประสบแต่ความสุข อายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกคนทุกท่านเทอญ